วาจาสุภาษิตเหมือนดอกไม้พระพุทธภาษิตยะธาปิรุจิรังปุกพังวันนะวันตังอคันทกังเอวังสุภาษิตาวาจาอะพลาโหติอกุปปโตยะธาปิรุจิรังปุกพังวันนะวันตังสะคันทกังเอวังสุภาษิตาวาจาสะพลาโหติสุกุปปโต ดอกไม้งามมีสีสวยแต่ไม่มีกลิ่นฉันใดวาจาสุภาษิตย่อมไม่มีผลแก่บุคคลผ,ผู้ไม่ทำตามผู้ไม่ทําตามฉันนั้นแต่วาจาสุภาษิตย่อมมีผลแก่ผู้ทำตามด้วยดีเหมือนดอกไม้งามสีสวยและมีกลิ่นหอมอธิบายความความแตกต่างอยู่ที่กลิ่นหอมและไม่มีกลิ่นหอมดอกไม้แม้จะมีสีสวยสันฐานงามเหมือนกันแต่ดอกหนึ่งมีกลิ่นหอม อีกดอกหนึ่งกลิ่นไม่หอมคุณค่าย่อมแตกต่างกันมากใจคนย่อมชอบดอกไม้ที่กลิ่นหอมมากกว่าแม้สีจะไม่สวยสันฐานจะไม่งามวาจาสุภาษิตก็เหมือนกันย่อมสําเร็จประโยชน์แก่บุคคลผู้นํามาปฏิบัติตามหาสําเร็จประโยชน์แก่บุคคลผู้ไมป่ปฏิบัติไม่อันหนึ่งคนดีเปรียบได้กับ,บดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมคนชั่วเปรียบกับดอกไม้ที่มีกลิ่นเหม็น ส่วนรูปร่างหน้าตาอาจคล้ายกันได้เหมือนสีและสันฐานของดอกไม้ดอกอุตภิตนั้นสีและสันฐานไม่เลวแต่ไม่มีใครอยากแตะต้องเพราะกลิ่นมันเหม็นจัดส่วนดอกกุหลาบแม้มีน้าแต่คนก็ปรารถนาเพราะกลิ่นหอมชื่นใจสีของดอกไม้ไม่สําคัญเท่ากลิ่นฉันใดหน้าตารูปร่างของคนก็ไม่สําคัญเท่าคุณความดีในตัวของเขาฉันนั้นพระพุทธภาสิตนี้ พระศัสดาตรัสเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถีทรงปรารบชัตตะปาณิอุบาสกและการเรียนธรรมของพระนางมริคาเทวีและพระนางวาสภคัติยามีเรื่องยอดดังนี้เรื่องชัตตะปาณิอุบาสก <c oughs> ชัตตปาณิเป็นอุบาสกอยู่ในเมืองสาวัตถีเป็นผู้รอบรู้ในพระพุทธพจน์และได้บรรลุมรรคผลเป็นอนาคามี เขารักษาอุโบสถแต่เช้าตรู่ทุกวันและสูตรที่บำรุงพระศาส,สดาทุกวันความจริงอุบาสกเป็นผู้เป็นอนาคามีแล้วไม่ต้องรักษาอุโบสถโดยวิธีสมาทานเพราะอุโบสถทศินพรหมจรรย์และการบริโภคอาหารวันละครั้งย่อมมาพร้อมกับการบรรลุมรรคผลนั่นเองสมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสถึงช่างมอชื่อคติการะว่า ช่างหม้อชื่อคติการะบริโภคอาหารวันละครั้งประพุทธพรหมจารย์เป็นปกติมีศีลมีกัลยาณธรรมวันหนึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลเสด็จไปเฝ้าพระศาส,สดาขณะนั้นชัตตาปานิวาสกอยู่ในที่เฝ้าแล้วเขาเห็นพระราชากําลังเสด็จมาจึงคิดว่าเราควรลุกขึ้นต้อนรับหรือไหม่หนอในที่สุดเขาตกลงใจไม่ลุกขึ้นเพราะคิดว่า กำลังนั่งอยู่ในสำาน,นักของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่คือพระพุทธเจ้าหากจะลุกรับพระเจ้าประสิทธิก็จ,จะเป็นการขายความเคารพในพระศาสดาท่านกล่าวแทรกไว้ในที่นี้ว่าธรรมดาบัณฑิตเห็นคนที่นั่งอยู่ในสำาน,นักของท่านผู้ควรเคารพกว่าตทนไม่ลุกขึ้นตอนรับย่อมไม่โกรธพระราชาประสิทธิเห็นฉัดตาปานิวารศกไม่ลุกรับมีพระมนัตคุนเคืองแต่ไม่กล้าตรัสอะไร ไหวบังคมพระศาสดาแล้วประทับหน้าที่อันสมควรแก่พระองค์พระศาสดาทรงสร้างความคุนเคืองในพระทัยของพระราชามีพระพทุทธประสงค์จะบรรเทาความคุนเคืองนั้นจึงตรัสพรรณนาคุณของชัตตะปาณิบาศกว่ามหาบอพิดชัตตะปาณิุบาสุกนี้เป็นบัณฑิตได้เห็นธรรมแล้วรอบรู้ในพุทธพจน์รู้จักประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์สิ่งที่ควรและไม่ควร เมื่อพระราชาทรงสดับคุณนักถาของชัฏตาปานิวาศกอยู่พระหาทัไทยก็อ่อนลงต่อมาอีกวันหนึ่งพระราชาประทับยืนอยู่บนปราสาทท่ดพระเนตรเห็นชัฏตาปานิวาศกกัก่นร่มสวมรองเท้าเดินผ่านมาทางพระลานหลวงจึงรับสั่งให้ราชบุรุษเรียกมาอุบาศกขุบร่มถอดรองเท้าเข้าไปเฝ้ายืนอยู่หน้าที่ควรแก่ตนแห่งหนึ่ง พระราชาตรัสถามว่าทำไมาจึงหูบร่มและถอดรองเท้าเสื้เล่าข้าพระองค์ทราบว่าพระราชารับสั่งหาท่านเพิ่งรู้วันนี้เองหรือว่าเราเป็นพระราชาข้าพระพุทธเจ้าทราบมานานแล้วทราบมานานแล้ว,านานลวถ้ากระนั้นวันก่อนท่านนางอยู่ในสำนักพระศาสดาเห็นเราแล้วทำไมาจึงไม่ลุกลับข้าแต่มหาราชวันนั้น ข้าพระพุทธเจ้านั่งอยู่ในสำน,นักของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่หากลุกรับพระราชาประเทศสลาดก็จะเป็นการขาดความเคารพในพระาศาสดาช่างเถออุบาสกเรื่องแล้วไปแล้วแต่เขาเล่าลือกันว่าท่านเป็นผู้ฉลาดในประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ทั้งปัจจุบันและอนาคตท่านรอบรู้ในพระพุทธพจะช่วยสอนธรรมแก่พวกเราในวางได้หรือไม่ข้าพระองค์ให้สามารถทำได้พระเจ้าค่ะทำไมเพราะ ธรรมดาพระราชมนเทียนมีโทษมากการทําดีและไม่ดีในราชสำนักนั้นเป็นกรรมหนักอย่าคิดอย่างนั้นเลยบาสกท่านอย่าได้นึกถึงวันก่อนที่มันได้ลุกรับเราเราไม่ได้ถือโทษเลยข้าแต่สม,มุติเทพสถานที่ไปของเครื่องหัดก็มีโทษมากขอพระองค์ได้โปรดนิมนต์บรรพชิตรูปใดรูปหนึ่งมาสอนธรรมเถิดพระราชาเสด็จขึ้นแล้วไปฝ้าพระศาสดาทูลว่า พระนางมณิกาทวีและพระนางวาสภาคติยามีพระประสงค์จะเรียนธรรมขอให้พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์เสด็จไปสู่ราชนิเวศเพื่อสวยเป็นหนึ่งนิดและแสดงธรรมแก่พระมเหสีทั้งสองพระศาสดาตรัสว่าการที่พระพุทธเจ้าจะไปสวยในที่แห่งเดียวเป็นประจำนั้นไม่ควรพระเจ้าปเสนท่จึงว่าถ้ากระนั้นขอให้มอบให้เป็นหน้าที่ของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง พระศาสดาทรงมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของพระอานนุนวันหนึ่งพระศาสดาตรัสถามถึงผลการเรียนรมของพระนางทั้งสองกับพระอานนท์พระเถระทูลว่าพระนางมาริกาเทวีนั้นทรงตั้งพระไตรศึกษาโดยเคารพท่องพระพุทธพจน์โดยเคารพส่วนพระนางวาสภคัติยาพระญาติของพระองค์ไม่เรียนโดยเคารพคือไม่ตั้งพระไตรเรียนไม่ท่องพระพุทธพระพุทธพจน์โดยเคารพ พระศาสดาทรงสดับถ้อยคําของพระอนุ์แล้วจึงตรัสว่า <c oughs> อานุลทำที่เรากล่าวดีแล้วย่อมไม่มีผลแก่ผู้ไม่ตั้งใจเรียนฟังท่องและแสดงเหมือนดอกไม้สีสวยแต่ไม่มีกลิ่นแต่ทาของเราจะมีผลดียิ่งแก่ผู้เรียนผู้ฟังโดยเคารพดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตว่ายาธาปิรุจีรัรงปุปพังเป็นอาทิมีนัยะดังพรน,นามาแล้วแต่ต้น